ลมหนาวพัดผ่านถนนมืดสนิทพร้อมเสียงร้องไห้ของทารกดังก้องในเงามืด เศรษฐีหนุ่มชื่อธนาเดินสะดุดขาตัวเองเมื่อได้ยินเสียงนั้น เขาเพิ่งออกจากงานเลี้ยงสุดหรูในโรงแรมห้าดาวใจกลางกรุงเทพ สูทราคาแพงของเขายับยุยี่จากลมและฝุ่นบนทางเท้า กลิ่นน้ำหอมติดตัวจางลงเมื่อกลิ่นขยะลอยมาแทน ธนาหยุดชะงักมองไปรอบตัวด้วยหัวใจเต้นแรง แสงไฟจากตึกสูงส่องลงมาเผยให้เห็นร่างเล็กๆนั่งพิงกำแพง เด็กสาวหน้าซีเซียวผมยุ่งเหยิงกอดเด็กทารกสองคนแน่น เสื้อผ้าขาดวิ่นของเธอเปื้อนโคลนและคราบน้ำตา ทารกทั้งสองร้องไห้ไม่หยุดในอ้อมแขนที่สั่นเทา ธนาก้าวเข้าไปใกล้ด้วยความสงสัยและความกลัวปนกัน เธอเป็นใคร เขาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เด็กสาวเงยหน้าขึ้นตาคู่แดงก่ำจ้องเขาตอบ ช่วยลูกฉันด้วย เธอพูดเบาๆแทบไม่ได้ยิน ธนาคุกเข่าลงข้างเธอมือสั่นเมื่อเห็นหน้าทารก ผิวเด็กแดงก่ำร้องจนตัวโยกในผ้าผืนบาง เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไรกันแน่ ทันใดนั้นเสียงไซเรนดังลั่นจากถนนด้านหลัง รถตำรวจสองคันพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง ไฟกระพริบสีแดงน้ำเงินสาดส่องทั่วตรอกแคบ ธนาหันไปมองด้วยความตกใจหัวใจเต้นระทึก ตำรวจสี่นายกระโดดลงจากรถวิ่งตรงมาที่เขา อยู่นิ่งๆอย่าขยับ เสียงตะโกนดังลั่นสั่งการ ธนายกมือขึ้นสูงด้วยความงุนงงเต็มไปหมด เด็กสาวลุกขึ้นยืนกระทันหันทารกยังร้องอยู่ในอ้อมแขน เขาคือคนที่ตามหาเธอชี้ไปที่ธนาด้วยนิ้วสั่น ธนาหันไปมองเธอด้วยตาเบิกกว้างไม่อยากเชื่อ เธอพูดอะไรนะ เขาตะโกนถามด้วยความโกรธ ตำรวจคว้าตัวเขาล็อกแขนแน่นด้วยกุญแจมือ ธนาคุณถูกจับในข้อหาลักพาตัวและฆาตกรรม เสียงตำรวจดังชัด หัวใจธนาหล่นวูบเหมือนตกจากตึกสูง เขาไม่เคยเห็นเด็กสาวคนนี้มาก่อนในชีวิต ทารกสองคนนี้คือใครกันแน่เขาคิดในใจ ผมไม่ได้ทำอะไร เขาตะโกนสุดเสียงขัดขืน แต่ตำรวจไม่ฟังลากตัวเขาไปที่รถทันที เด็กสาวยืนนิ่งมองเขาด้วยสายตาเย็นชา รอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้นที่มุมปากของเธอ ธนารู้สึกหนาวสันหลังเมื่อเห็นรอยยิ้มนั้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เขาถามตัวเองซ้ำๆ รถตำรวจพุ่งออกไปทิ้งเธอไว้กับทารกในตรอก เสียงไซเรนค่อยๆจางหายไปในความมืด ธนานั่งในรถมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความสับสน เหงื่อไหลลงหน้าผากแม้อากาศจะหนาวเย็น เขาเริ่มนึกถึงเหตุการณ์เมื่อสองชั่วโมงก่อน งานเลี้ยงที่เขาเพิ่งออกมามีคนมากมายเข้ามาทัก หนึ่งในนั้นคือชายแปลกหน้าที่มองเขานานเกินไป ชายคนนั้นยื่นนามบัตรให้เขาแล้วยิ้มแปลกๆธนาจำได้ว่านามบัตรนั้นเขียนว่าความจริงรออยู่ เขาเอื้อมมือไปหยิบนามบัตรในกระเป๋าเสื้อ แต่มันหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ความทรงจำเริ่มปั่นป่วนในหัวของเขา เด็กสาวคนนั้นรู้จักเขาจากไหนกันแน่ ทารกสองคนนั้นเกี่ยวข้องกับเขายังไง ตำรวจพาเขาไปถึงสถานีที่ไฟสว่างจ้าตา ธนาถูกผลักเข้าไปในห้องขังเล็กๆมืดทึบ กลิ่นเหม็นอับลอยมาเตะจมูกทันที เขานั่งลงบนพื้นเย็นๆมองกำแพงที่เต็มไปด้วยรอยขีด เสียงประตูเหล็กล็อกดังสนั่นในหูเขา ผมบริสุทธิ์เขาพูดกับตัวเองเบาๆแต่ไม่มีใครได้ยินนอกจากกำแพงเงียบๆในตรอกมืดเด็กสาวกอดทารกแน่นยิ่งขึ้น เธอหยิบโทรศัพท์เก่าออกมาจากกระเป๋าขาดขาด เสร็จแล้วเธอพูดกับใครบางคนในสาย น้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไปเย็นชาและมั่นใจ ทารกหยุดร้องราวกับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอมองไปที่ถนนว่างเปล่าด้วยตาคมกริบ นี่แค่จุดเริ่มต้นเธอพูดก่อนวางสาย ลมหนาวพัดแรงขึ้นพัดผมเธอปลิวสะบัด ในห้องขังธนานั่งนิ่งพยายามคิดให้ออก เขานึกถึงพ่อแม่ที่เสียไปเมื่อสิบปีก่อน อุบัติเหตุรถยนต์ที่ไม่มีใครอธิบายได้ ตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญธรรมดา แต่ตอนนี้เขาคิดว่ามันอาจไม่ใช่เลย มีบางอย่างเชื่อมโยงกันอยู่ในเงามืด เขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ประตูห้องขังเปิดออกเผยเงาร่างสูงใหญ่ ธนาคุณมีคนมาเยี่ยมเสียงตำรวจดังขึ้น ชายแปลกหน้าจากงานเลี้ยงก้าวเข้ามา รอยยิ้มของเขาทำให้ธนาหนาวไปถึงกระดูก จำฉันได้ไหมชายคนนั้นถามเบาๆธนามองหน้าเขาด้วยความกลัวที่เพิ่มขึ้น คุณคือใครเขาถามด้วยน้ำเสียงสั่น ชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้นไม่ตอบอะไร เขาโยนรูปถ่ายเก่าๆลงบนพื้นห้องขัง ธนาคุกเข่าลงหยิบรูปนั้นขึ้น รูปครอบครัวเก่าๆที่มีพ่อแม่และเขาเด็กๆแต่มีเด็กสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเขา หน้าตาคล้ายเด็กสาวในตรอกอย่างน่าขนลุก หัวใจธนาเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา เธอคือใครกันแน่เขาตะโกนถามชายคนนั้น แต่ชายคนนั้นหันหลังเดินออกไปเงียบๆประตูปิดลงอีกครั้งทิ้งธนาไว้กับรูป เขามองรูปนั้นด้วยมือสั่นไม่หยุด ความทรงจำที่เขาไม่เคยรู้เริ่มผุดขึ้น เด็กสาวในรูปยิ้มให้เขาด้วยตาเย็นชา นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเขาคิด มีบางอย่างซ่อนอยู่ในอดีตของเขา บางอย่างที่กำลังกลับมาทวงคืนทุกอย่าง ลมหายใจของเขาหนักขึ้นในความเงียบ เขารู้ว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้าย ในตรอกมืดเด็กสาวเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋า เธอมองทารกทั้งสองด้วยสายตาลึกลับ เราจะได้ทุกอย่างคืนมาเธอพูดกับเด็กๆลมพัดแรงขึ้นพัดเอาความลับมาด้วยธนานั่งในห้องขังจ้องรูปถ่ายนั้นต่อไป เขารู้สึกถึงเงามืดที่คืบคลานเข้ามา บางอย่างกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และมันเริ่มต้นจากคืนนี้ในตรอกมืดนั่นเองเสียงน้ำหยดลงพื้นห้องขังดังก้องในหูธนา เขานั่งจ้องรูปถ่ายเก่าด้วยตาที่แดงก่ำ เด็กสาวในรูปยิ้มเย็นชาเหมือนกำลังเยาะเย้ย กลิ่นอับชื้นในห้องขังทำให้เขาคลื่นไส้ มือสั่นของเขากำรูปแน่นจนยับยุยี่ ความทรงจำวัยเด็กเริ่มผุดขึ้นมาแบบควบคุมไม่ได้ เขาเห็นภาพพ่อแม่ยิ้มให้เขาในบ้านเก่า แต่เด็กสาวคนนั้นยืนอยู่ในเงามืดข้างๆธนาส่ายหัวแรงๆพยายามไล่ภาพหลอนนั้น ทันใดนั้นประตูเหล็กเปิดดังเอียดสะเตือนใจ ตำรวจร่างใหญ่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม มีคนอยากคุยกับคุณเขาพูดสั้นๆธนาลุกขึ้นยืนขาด้วยความหวังเล็กๆเขาถูกพาไปห้องสอบสวนที่ไฟสว่างจ้า กลิ่นกาแฟเก่าๆลอยมาจากมุมห้อง โต๊ะเหล็กเย็นเฉียบวางอยู่ตรงหน้าเขา ชายแปลกหน้าจากงานเลี้ยงนั่งรออยู่แล้ว รอยยิ้มของเขาทำให้ธนาขนลุกไปทั้งตัว นั่งลงสิธนาชายคนนั้นพูดนิ่งๆธนานั่งลงช้าๆมองหน้าชายคนนั้น คุณรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผมเขาถามตรงๆชายคนนั้นหัวเราะเบาๆก่อนโยนซองเอกสารมาธนาคว้ามันด้วยมือที่เหงื่อชุ่มทันที เขาเปิดซองเห็นใบเกิดของทารกสองคน ชื่อพ่อในเอกสารเขียนว่าธนาสุริยวงศ์ หัวใจธนาหยุดเต้นไปชั่ววินาทีทันที นี่มันปลอมเขาตะโกนด้วยความโกรธ ชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้นไม่พูดอะไร คุณเคยมีน้องสาวใช่ไหมเขาถามกระทันหันธนาชะงักนิ่งความทรงจำปั่นป่วนในหัว เขาไม่เคยมีน้องสาวในชีวิตนี้เลย ผมเป็นลูกคนเดียวเขาตอบเสียงสั่น ชายคนนั้นลุกขึ้นยืนเดินมาหาเขา แล้วเด็กสาวในรูปนั้นล่ะเขาถามต่อธนารู้สึกหนาวเย็นไปถึงกระดูกสันหลัง เขานึกถึงเด็กสาวในตรอกมืดนั้น หน้าตาคล้ายคนในรูปมากเกินไปจริงๆเธอชื่อนิดาชายคนนั้นพูดช้าๆธนามองเขาด้วยตาเบิกกว้างสุดขีด นิดาคือลูกสาวของแม่คุณเขาพูดต่อ คำพูดนั้นเหมือนระเบิดในหัวธนา เขาไม่เคยรู้ว่าแม่มีลูกคนอื่น คุณโกหกเขาตะโกนลุกขึ้นยืนทันที ชายคนนั้นยิ้มเย็นชาก่อนหยิบรูปเพิ่ม รูปนี้เป็นแม่ของเขากอดเด็กสาวตัวเล็กธนานั่งลงอีกครั้งขาแทบทรุดลงพื้น แม่คุณทิ้งนิดาไปตอนเธอสามขวบเขาบอกธนารู้สึกโลกหมุนรอบตัวเขาอย่างรวดเร็ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมเขาถามเสียงแหบ ชายคนนั้นเดินไปที่ประตูห้องช้าๆนิดาต้องการแก้แค้นครอบครัวคุณเขาตอบนิ่งธนานิ่งอึ้งมองชายคนนั้นเดินออกไป ประตูปิดลงดังสนั่นในห้องเงียบ เขานั่งจ้องเอกสารและรูปถ่ายด้วยความสับสน น้องสาวที่เขาไม่เคยรู้จักมีจริงเหรอ ทารกสองคนนั้นคือลูกของเขาเหรอ ความจริงเริ่มคลายปมในใจเขาช้าๆแต่คำถามใหม่ผุดขึ้นมาไม่หยุดเลย ในตรอกมืดนิดากอดทารกทั้งสองแน่น เธอยืนมองถนนว่างด้วยสายตาเย็นชา โทรศัพท์ในมือสั่นเมื่อมีสายเข้า เขาเริ่มสงสัยแล้วเสียงชายคนนั้นดังมา นิดายิ้มมุมปากก่อนตอบกลับไป ดีปล่อยให้เขาคิดต่อไปเธอพูดชัด ทารกในอ้อมแขนเงียบลงอย่างน่าประหลาด เธอมองเด็กทั้งสองด้วยความลับในใจ พวกเราจะได้ทุกอย่างคืนเธอกระซิบเบาๆลมหนาวพัดผ่านพัดผมเธอปลิวสะบัด ในสถานีตำรวจธนานั่งนิ่งในห้องขัง เขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากไกลๆประตูห้องขังเปิดออกอีกครั้งกระทันหัน ตำรวจวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก มีคนบุกเข้ามาในสถานีเขาตะโกนบอกธนาลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจสุดขีด เสียงปืนดังลั่นสะท้อนไปทั่วสถานี ควันลอยเข้ามาในห้องขังทันทีธนาไอแรงๆพยายามมองผ่านควันหนา เงาร่างหนึ่งเดินเข้ามาด้วยฝีเท้ามั่นคง นิดายืนอยู่ตรงหน้าด้วยปืนในมือธนาเบิกตากว้างมองเธอด้วยความกลัว พี่ชายที่รักเธอพูดด้วยน้ำเสียงเยาะ ปากกระบอกปืนเล็งมาที่หน้าผากเขา ถึงเวลาคุยกันแล้วเธอพูดต่อช้าๆธนารู้สึกเหงื่อไหลลงหลังอย่างเย็นเยียบ น้องสาวที่เขาไม่เคยรู้จักยืนอยู่ตรงนี้ เธอมาพร้อมความแค้นที่เขาคาดไม่ถึง ผมไม่เคยทำอะไรเธอเขาพูดเสียงสั่น นิดาหัวเราะดังลั่นจนหน้าขนลุก แต่ครอบครัวคุณทำเธอตะโกนกลับมา ทันใดนั้นไฟในสถานีดับลงมืดสนิท เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งในความมืดธนารู้สึกถึงลมร้อนพุ่งผ่านหูเขา เขาล้มลงกับพื้นด้วยหัวใจเต้นระทึก นิดาหายไปในความมืดพร้อมเสียงฝีเท้า ตำรวจตะโกนโกลาหลวิ่งไปทั่วสถานี ธนานอนนิ่งพยายามตั้งสติให้ได้ เลือดไหลจากแผลถลอกที่แขนเขา ความโกลาหลรอบตัวทำให้เขาสับสน นิดาต้องการอะไรจากเขากันแน่ เธอรู้เรื่องอะไรที่เขายังไม่รู้ ทารกสองคนนั้นคือกุญแจสำคัญเหรอ เขาคลานไปที่มุมห้องขังช้าๆแสงไฟฉุกเฉินสว่างขึ้นเผยความวุ่นวาย ตำรวจบางคนนอนจมกองเลือดแล้ว ธนามองออกไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด นี่ไม่ใช่แค่การแก้แค้นธรรมดาแน่ๆมีบางอย่างใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ เขานึกถึงคำพูดของชายแปลกหน้า ความจริงรออยู่คำนั้นวนในหัว ธนารู้ว่าเขาต้องหนีออกไปให้ได้ แต่นิดากำลังรอเขาอยู่ข้างนอก เธอวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว เขาคือเหยื่อในเกมที่เธอสร้าง ลมหายใจของเขาหนักขึ้นในความเงียบ ความจริงที่ซ่อนอยู่เริ่มชัดขึ้น แต่มันมาพร้อมอันตรายที่เพิ่มขึ้น นิดาไม่ใช่แค่เด็กสาวเร่ร่อนธรรมดา เธอคือเงามืดจากอดีตของเขา และเธอพร้อมทำลายทุกอย่างที่เขามี ธนากำหมัดแน่นพร้อมเผชิญหน้ามัน แต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคืออะไร เขาได้ยินเสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นที่ประตูขัง ถึงเวลาสนุกแล้วเสียงนิดาดังขึ้น ปืนในมือเธอสะท้อนแสงไฟฉุกเฉิน ธนารู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิต และมันอาจเป็นจุดจบของเขาเลยแสงไฟฉุกเฉินกระพริบวูบวาบในห้องขังมืด นิดายืนยิ้มเย็นชาถือปืนเล็งหน้าธนา กลิ่นควันปืนลอยคละคลุ้งในอากาศหนาว ธนานอนแนบพื้นรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่นหลัง ลุกขึ้นมานิดาพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว เขาคลานลุกขึ้นช้าๆมองตาเธอตรงๆ เธอต้องการอะไรจากผมเขาถามเสียงสั่น นิดาก้าวเข้าใกล้ปากปืนจ่อหน้าผากเขา ความยุติธรรมเธอตอบสั้นๆแต่หนักแน่น ธนารู้สึกเหงื่อไหลเย็นลงตามคอทันที เสียงตะโกนของตำรวจดังลั่นจากด้านนอก นิดาหันไปมองกระทันหันด้วยสีหน้าเปลี่ยน เร็วเข้าเธอคว้าแขนเขาลากออกไป ธนางวยแต่ไม่มีทางเลือกต้องตาม ทั้งสองวิ่งผ่านโถงสถานีที่โกลาหล กลิ่นเลือดผสมควันทำให้เขาหายใจลำบาก ตำรวจบางคนนอนนิ่งบนพื้นเย็นเฉียบ นิดาพาเขาผ่านประตูฉุกเฉินด้านหลัง ลมหนาวพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นขยะจากตรอก ธนาหยุดชะงักมองรอบตัวด้วยความสับสน ไปต่อนิดาตะโกนผลักเขาให้วิ่ง ทั้งสองพุ่งเข้าไปในตรอกมืดสนิท เสียงฝีเท้าดังก้องบนพื้นเปียกชื้น ธนารู้สึกถึงโคลนเลอะขากางเกงราคาแพง นิดาหยุดกระทันหันหันปืนไปด้านหลัง ลงไปเธอตะโกนก่อนผลักเขาล้มลง เสียงปืนดังสนั่นใกล้หูเขาทันทีธนามองเห็นเงาตำรวจล้มลงในความมืด นิดาคว้ามือเขาลากให้ลุกขึ้นอีกครั้ง เธอฆ่าคนเขาตะโกนด้วยความตกใจ เงียบแล้ววิ่งเธอตอบด้วยน้ำเสียงเย็น ทั้งสองวิ่งต่อไปในตรอกที่คดเคี้ยว แสงไฟจากถนนใหญ่เริ่มส่องมาจางๆธนารู้สึกขาเริ่มอ่อนแรงจากการวิ่ง นิดาหยุดที่มุมตึกเก่ามองรอบตัว เข้าไปเธอชี้ไปที่ประตูไม้ผุพังธนาก้าวเข้าไปในห้องมืดกลิ่นเหม็นอับ แสงจันทร์ลอดผ่านรอยแตกของผนังเก่า เขามองเห็นนิดากอดทารกสองคนแน่น เด็กสองคนนี้อยู่ที่นี่ได้ยังไงเขาถาม นิดาหันมามองเขาด้วยตาแดงก่ำลูกของเราเธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นธนารู้สึกโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ เป็นไปไม่ได้เขาตะโกนด้วยความโกรธ นิดาวางปืนลงหยิบกระดาษเก่ามาให้ ดูนี่เธอยื่นใบเกิดให้เขาดูธนาคว้ามันด้วยมือสั่นอ่านชื่อตัวเอง ผมไม่เคยเจอเธอก่อนเขาพูดเสียงแหบ นิดานั่งลงข้างทารกมองเขานิ่งๆแม่ทิ้งฉันไปแต่เก็บความลับไว้เธอบอกธนานั่งลงช้าๆพยายามเข้าใจทุกอย่าง แม่บอกฉันว่าคุณตายไปแล้วเขาพูด นิดาหัวเราะเบาๆด้วยน้ำตาคลอตา แม่โกหกเพื่อปกป้องคุณเธอตอบกลับธนารู้สึกหัวใจหนักอึ้งจากคำพูดนั้น แล้วทำไมต้องแก้แค้นผมเขาถามต่อ นิดามองทารกทั้งสองด้วยสายตาอ่อนโยน เพราะคุณได้ทุกอย่างที่ฉันไม่มีเธอบอกธนานิ่งไปความจริงเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆพ่อรู้เรื่องนี้ไหมเขาถามกระทันหัน นิดาส่ายหัวช้าๆด้วยสีหน้าเศร้า พ่อตายเพราะความลับนี้เธอพูดเบาๆธนารู้สึกหนาวเย็นไปทั้งตัวทันที อุบัติเหตุรถยนต์ไม่ใช่อุบัติเหตุเธอพูดต่อ เขานึกถึงวันที่พ่อแม่เสียชีวิตทันที ภาพรถพังยับเยินผุดขึ้นในหัวเขา ใครทำเขาถามด้วยน้ำเสียงสั่น นิดาลุกขึ้นยืนหยิบปืนขึ้นมาอีกครั้ง คนที่อยากให้ครอบครัวเราพังเธอบอกธนามองเธอด้วยความกลัวและสับสน แล้วเด็กสองคนนี้ล่ะเขาถามต่อ นิดาหันมามองเขาด้วยตาที่ลุกวาว ลูกของเราที่คุณลืมไปเธอตอบชัดธนารู้สึกสมองชาด้วยความตกใจสุดขีด ผมจำอะไรไม่ได้เลยเขาตะโกนออกมา นิดาก้าวเข้าใกล้ด้วยใบหน้าเย็นชา เพราะเขาลบคุณออกจากชีวิตฉันเธอบอก ใครธนาตะโกนถามด้วยความโกรธ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอก นิดาหันไปมองด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ซ่อนตัวเธอสั่งก่อนวิ่งไปที่ประตู ธนาคลานไปหลังลังไม้เก่าๆทันที กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นเหม็นลอยมาเตะจมูก ประตูไม้ถูกเตะเปิดด้วยแรงมหาศาล ชายร่างใหญ่สวมหน้ากากเดินเข้ามา ธนามองผ่านรอยแยกเห็นปืนในมือเขา นิดายิงปืนใส่ชายคนนั้นทันที เสียงปืนดังสนั่นในห้องแคบๆชายคนนั้นล้มลงเลือดไหลนองพื้น นิดาหันมามองธนาด้วยหายใจหอบแรง เราต้องไปเดี๋ยวนี้เธอตะโกนสั่ง ธนาคลานออกมาด้วยหัวใจเต้นระทึก เขามองทารกที่เริ่มร้องไห้เบาๆทิ้งเด็กไว้ไม่ได้เขาพูดกระทันหัน นิดาหยุดชะงักมองเขาด้วยความประหลาดใจ คุณแน่ใจเหรอเธอถามด้วยน้ำเสียงนุ่ม ธนาพยักหน้าก่อนอุ้มทารกคนหนึ่งขึ้น นิดาอุ้มอีกคนแล้วพยักหน้าให้เขา ทั้งสองวิ่งออกจากห้องด้วยความเร็ว ลมหนาวพัดผ่านพร้อมกลิ่นคาวเลือด เสียงไซเรนเริ่มดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง ธนารู้สึกถึงน้ำหนักของทารกในอ้อมแขน เราจะไปไหนเขาถามขณะวิ่งตาม นิดาหันมามองเขาด้วยตาที่แน่วแน่ ที่ที่ความจริงรออยู่เธอตอบชัด ธนารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การหนีตาย มันคือการเผชิญหน้ากับอดีตของเขา ชายในหน้ากากคือส่วนหนึ่งของปริศนา และนิดารู้มากกว่าที่เธอบอกเขา ทั้งสองวิ่งต่อไปในความมืดของตรอก ทารกในอ้อมแขนเงียบลงอย่างน่าประหลาด ธนารู้สึกถึงสายตาของนิดามองมา คุณพร้อมเผชิญความจริงไหมเธอถาม เขาพยักหน้าด้วยความมุ่งมั่นในใจ แต่แล้วเสียงระเบิดดังสนั่นจากด้านหลัง แรงสั่นสะเทือนทำให้ทั้งสองล้มลง ธนากอดทารกแน่นมองไปรอบตัว ควันหนาทึบลอยมาปกคลุมทุกอย่าง นิดาคลานมาหาเขาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก พวกมันมาแล้วเธอพูดด้วยน้ำเสียงกลัว ธนามองผ่านควันเห็นเงาหลายร่าง ปืนในมือพวกมันสะท้อนแสงจันทร์จางๆซ่อนเด็กนิดาสั่งก่อนลุกขึ้นยิง ธนาวางทานกลงหลังกำแพงแตกๆเขาหันไปเห็นนิดาล้มลงจากกระสุน นิดาเขาตะโกนวิ่งไปหาเธอทันที เธอมองเขาด้วยตาที่เริ่มมืดลง ปกป้องลูกเราเธอกระซิบก่อนสิ้นลม ธนารู้สึกหัวใจแตกสลายในวินาทีนั้น เงาร่างในควันเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเขากำหมัดแน่นพร้อมเผชิญหน้ามัน แต่นี่อาจเป็นจุดจบของเขาก็ได้ ทารกเริ่มร้องไห้ท่ามกลางความโกลาหล และธนารู้ว่าเขาต้องสู้เพื่อพวกเขาควันหนาทึบลอยคละคลุ้งในตรอกมืดสนิท ธนากอดทารกแน่นขณะนิดานอนนิ่งในเลือด เสียงร้องไห้ของเด็กดังเจาะผ่านความเงียบ เงาร่างในชุดดำเดินเข้ามาด้วยฝีเท้ามั่นคง ปืนในมือพวกมันสะท้อนแสงจันทร์จางๆ ธนามองนิดาด้วยตาที่แตกสลายสุดขีด ผมจะปกป้องลูกเราเขากระซิบกับเธอ เขาคลานไปวางทารกหลังกำแพงแตกๆลมหนาวพัดผ่านพร้อมกลิ่นคาวเลือดเข้มข้นธนาลุกขึ้นยืนกำหมัดแน่นเต็มที่ มาสิเขาตะโกนใส่เงาร่างทั้งห้า ชายนำหน้ายิงปืนใส่เขาทันทีธนาหลบหลังกำแพงได้ในเสี้ยววินาที กระสุนพุ่งผ่านอากาศร้อนเผาข้างหู เขาหายใจหอบมองหาทางหนีอย่างรวดเร็ว ทารกยังร้องไห้ไม่หยุดในที่ซ่อนธนาคว้าท่อนไม้เก่าจากพื้นเปียก ชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาด้วยมีดในมือธนาฟาดไม้ใส่หัวเขาด้วยแรงทั้งหมด ร่างนั้นล้มลงนิ่งในโคลนชุ่มเลือด อีกสี่คนพุ่งเข้ามาด้วยความโกรธเกรี้ยวธนาวิ่งไปที่ทารกอุ้มทั้งสองขึ้น เขาพุ่งออกจากตรอกด้วยขาที่สั่นเทา เสียงปืนดังลั่นตามหลังเขาอย่างไม่หยุด ลมพัดแรงพัดควันให้กระจายไปทั่วธนามองเห็นโกดังร้างอยู่ไม่ไกลนัก เขาวิ่งเข้าไปหลบด้วยหัวใจเต้นระทึก กลิ่นสนิมและฝุ่นลอยมาเตะจมูกทันทีธนาวางทารกลงบนพื้นเย็นของโกดัง เขาหันไปมองเห็นเงาตามมาถึงแล้ว ซ่อนให้ดีเขาพูดกับตัวเองเบาๆธนาคว้ากระป๋องเก่าขว้างไปอีกมุม เสียงดังก้องทำให้เงาหันไปมองทันที เขาคลานไปหลังลังเหล็กสนิมก่อนหนา เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาทุกขณะ ชายหนึ่งคนเดินผ่านด้วยปืนในมือธนากระโดดออกไปคว้าคอเขาจากด้านหลัง ทั้งสองต่อสู้กันในความมืดของโกดังธนาบิดแขนจนปืนหล่นลงพื้นดังกริก เขาชกหน้าชายคนนั้นจนล้มลงนิ่งธนาคว้าปืนขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา ผมจะไม่ตายง่ายๆเขากัดฟันพูด ทันใดนั้นไฟในโกดังสว่างวาบขึ้นมา แสงจ้าทำให้เขาต้องยกมือบังตา เสียงปรบมือดังก้องมาจากมุมโกดังธนาหันไปมองด้วยความตกใจสุดขีด ชายแปลกหน้าจากงานเลี้ยงยืนยิ้มอยู่ เก่งมากธนาเขาพูดด้วยน้ำเสียงเยาะธนาเล็งปืนไปที่เขาด้วยความโกรธ คุณคือกันแน่เขาตะโกนถามดังลั่น ชายคนนั้นเดินเข้ามาช้าๆไม่กลัวปืน ผมคือคนที่สร้างเรื่องนี้ทั้งหมดเขาบอกธนารู้สึกสมองชาด้วยคำพูดนั้น นิดาคือหุ่นเชิดของผมเขาพูดต่อ หัวใจธนาหล่นวูบเมื่อได้ยินชื่อเธอ เธอตายไปแล้วเขาตะโกนด้วยน้ำตา ชายคนนั้นหัวเราะลั่นจนหน้าขนลุก นิดาไม่เคยมีตัวตนจริงๆเขาบอกชัดธนามองเขาด้วยตาเบิกกว้างสุดขีด เด็กสาวในตรอกคือภาพลวงตาเขาพูดต่อธนานึกถึงนิดาด้วยความสับสนปนกลัว แล้วทารกสองคนนี้ล่ะเขาถามเสียงสั่น ชายคนนั้นชี้ไปที่ทารกในที่ซ่อน ของปลอมทั้งคู่เพื่อหลอกคุณเขาตอบธนาหันไปมองทารกด้วยหัวใจแตกสลาย เขาคลานไปดูเห็นตุ๊กตาผ้าสองตัว ทำไมเขาตะโกนถามด้วยความเจ็บปวด ชายคนนั้นหยิบรีโมทออกจากกระเป๋าเสื้อ เพื่อเงินของคุณทั้งหมดเขาพูดยิ้มยิ้มธนารู้สึกโลกพังทลายลงในวินาทีนั้น ผมคือลูกพี่ลูกน้องของคุณชายคนนั้นบอกธนานิ่งอึ้งมองหน้าชายคนนั้นทันที พ่อคุณฆ่าพ่อผมเพื่อมรดกเขาพูดต่อ ความทรงจำวัยเด็กผุดขึ้นในหัวธนา เขาเคยมีลูกพี่ลูกน้องชื่อวีระจริงๆวีระเขากระซิบด้วยน้ำเสียงสั่น ชายคนนั้นพยักหน้ายิ้มด้วยตาเย็นชา ผมวางแผนทุกอย่างมาเป็นสิบปีเขาบอกธนารู้สึกถึงความจริงที่บทขยี้เขา นิดาคือคนที่ผมจ้างมาวีระพูดต่อ เธอตายจริงหรือแค่หลอกเขาถาม วีระยิ้มกว้างก่อนกดรีโมทในมือ เธอตายจริงเพื่อให้คุณเชื่อเขาตอบธนารู้สึกผิดที่ไม่ช่วยนิดาได้ แล้วตำรวจหลักเขาถามด้วยความโกรธ ผมซื้อพวกมันมาเกือบทั้งหมดวีระบอกธนากำปืนแน่นเล็งไปที่วีระทันที เกมจบแล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงเดือด วีระยกมือขึ้นช้าๆยังยิ้มไม่หยุด ยิงสิถ้าคุณกล้าเขาท้าด้วยตาแดงธนานิ้วสั่นที่ไกปืนด้วยความลังเล ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นจากด้านนอก โกดังสั่นสะเทือนจนฝุ่นตกลงมาเต็มพื้น วีระหันไปมองด้วยสีหน้าตกใจกระทันหัน นั่นอะไรเขาตะโกนด้วยน้ำเสียงกลัวธนาวิ่งไปที่ทารกปลอมด้วยความเร็ว เขาคว้าตุ๊กตาทั้งสองแล้ววิ่งไปที่ประตู วีระตะโกนสั่งลูกน้องที่เหลือให้ตาม แต่ไฟในโกดังเริ่มลุกไหม้อย่างรวดเร็ว กลิ่นควันร้อนผสมกลิ่นน้ำมันลอยมาธนาวิ่งออกจากโกดังด้วยขาสุดแรง เขามองเห็นรถตำรวจจริงพุ่งเข้ามา วางปืนลงเสียงตะโกนดังจากลำโพงธนาทิ้งปืนลงพื้นยกมือขึ้นสูง ตำรวจวิ่งเข้ามาคว้าตัวเขาไปทันที เขามองกลับไปเห็นโกดังลุกเป็นไฟ วีระวิ่งออกมาด้วยร่างที่ไม่เกรียม หยุดมันธนาตะโกนบอกตำรวจดังลั่น ตำรวจยิงปืนใส่วีระจนล้มลงนิ่งธนานั่งลงบนพื้นด้วยลมหายใจหอบ เขามองตุ๊กตาในมือด้วยน้ำตาไหล ทุกอย่างจบแล้วเขาพูดกับตัวเอง ตำรวจเดินมาบอกเขาด้วยสีหน้าเคร่ง คุณปลอดภัยแล้วธนาเขาพูดหนักแน่นธนามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นช้าๆลมหนาวพัดผ่านพัดกลิ่นควันออกไป เขานึกถึงนิดาที่ตายไปโดยไม่รู้ตัว เธอคือเหยื่อของแผนการนี้เหมือนเขา วีระคือคนที่ทำลายทุกอย่างจริงๆธนารู้ว่าเขาจะไม่ลืมคืนนี้เลย แต่แล้วตำรวจหยิบโทรศัพท์ให้เขา มีคนฝากข้อความไว้ให้คุณเขาบอกธนาคว้ามันด้วยมือสั่นกดฟังทันที เสียงนิดาดังขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าคุณได้ยินนี้ฉันยังไม่ตายเธอพูดธนารู้สึกหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฉันหลอกวีระและหนีไปได้เธอบอกต่อ เขามองไปรอบตัวด้วยความตกใจสุดขีด เราจะเจอกันอีกครั้งพี่ชายเธอพูดจบ โทรศัพท์ตัดสายทิ้งเขาไว้กับความเงียบธนานั่งนิ่งมองท้องฟ้าด้วยตาเบิกกว้าง นิดายังมีชีวิตและเธอกำลังรออยู่ ความจริงสุดท้ายทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เกมนี้ยังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้นใหม่ เขายิ้มมุมปากด้วยความรู้สึกแปลกๆรอผมอยู่ละกันนิดาเขากระซิบเบาๆลมพัดแรงขึ้นพัดความลับไปกับมัน